วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับเป็นดอกสว่านนะครับ ที่สั่งซื้อมานะครับ ซื้อมาใช้นะครับ จาก ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น ตะกี้รถลาซาด้าเนาะมาส่งเนาะ อืมครับตะกี้รถลาซาด้ามาส่งพอดีสั่งของหลายที่นะครับ ตัวนี้สั่งมาจากลาซาด้านะครับ สั่งมาสามแพ็คนี่เลยนะครับ แพ็คไหนก็จะมีอยู่สิบตัวนะครับเนี่ยแพ็คไหนอยู่ประมาณมีประมาณสิบตัว ตัวนี้เป็น ดอกไฮสปีดนะครับนี่ครับไฮสปีด ยี่ห้อ deli นะครับ นี่เป็นของ ของจีนนะครับ แต่ยี่ห้อนี้นี่ ผมลองใช้อุปกรณ์ มาหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ ถือว่าเป็นยี่ห้อที่ทำมาได้ดีมากนะครับ นี่ครับ เป็นเอาง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนผมผมก็ไม่ค่อยได้ได้ซื้อมาลองใช้นะครับ ของ deli เนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยซื้อ หลายอย่างมากนะครับ เช่นคัตเตอร์นะครับ อุปกรณ์สำนักงานนะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆ ผมว่ายี่ห้อ deli ทำมาได้ คุณภาพดีนะครับ แล้วราคา ราคาไม่สูงนะครับ เป็นของดีราคาถูกนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ของดีราคาถูกจับต้องได้นะครับครับ อ่ะคิดดูนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเนี่ย เนี่ยสามชิ้นเนี่ย สามชิ้นเนี่ย เท่าไหร่นะกี้
ร้อยสิบเจ็ด
สามชิ้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ สี่มิลไฮสปีด ร้อยสิบเจ็ดบาทเนาะรวมส่งนะครับเนี่ย ถูกไม่ถูกนะครับ เนี่ยถูกไม่ถูกนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อมาใช้นะครับ อาจจะซื้อมาให้ ลูกน้องใช้หรือว่ามีโรงงานหรือว่าทำอะไรก็ช่างที่มันได้เจาะบ่อยๆนะครับ เนี่ยครับพวกงานเหล็กต่างๆ ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ยี่ห้อนี้ไม่พลาดนะครับ ยี่ห้อนี้เป็นของจีน ที่ทำอะไรมาได้ในราคาที่ไม่แรงแล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับ แล้วก็เนื้องานนี่ถือว่า แจ่มนะครับ เนื้องานแจ่ม เนื้องานทำมาได้ดีสวยนะครับ ไม่ใช่โหลๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ แจ๋วมากนะครับเขาก็จะปั๊มตรามาเลยนะครับ deli นะครับเบอร์เรียบร้อย ไฮสปีด นะครับ นี่สวยนะครับ นี่สี่มิลนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ ใครที่อยากได้เครื่องมือนะครับ หรือว่าอยากได้ ดอกสว่านนะครับ ไฮสปีด นะครับ ลองมาหายี่ห้อนี้มาใช้อยู่มาใช้ดูนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ deli เป็นของจีนนะครับ ของจีน มีขายใน น่าจะมีทั้ง ใน ลาซาด้า นะครับใน Shopee นะ ส่วนตัวนี้ผมซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ ครับร้อยกว่าบาทรวมส่งเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่มีโค้ดส่วนลดนะครับ หรือว่า มีโค้ดต่างๆ ก็ลองลองดูนะครับ ยิ่งเขาจัด โปรนะครับ ยิ่งแจ่มเลยนะครับ แจ๋วมากนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับของดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เนื้องานสวยนะครับ ยกให้เขาเลยนะครับ deli tools นะครับ